สามเณร ทุกรูป ในวันนี้ ก็เป็นอีก วาระหนึ่ง ซึ่งเป็นวัน ที่สี่ ของการบรรพชา นับแต่วัน บรรพชา เด็กสามเณร ก็มี อายุ มากบ้างน้อยบ้าง น้อยที่สุด ก็มี เจ็ดขวบ น้อยสุด แล้วก็มากสุด จำนวนถึงห้าสิบหกรูปด้วยกัน ได้บวช บรรพชา ภาคฤดูร้อน ในปีนี้ ก็นับว่าเป็นโอกาสอันดียิ่ง ที่ สามเณร ทุกรูป ได้อยู่ครบทุกรูป ก็คือ มีความ ปฏิบัติ เป็นไปตามข้อวัดปฏิบัติ ของสามเณร ทุกอย่าง โดยนำของ พระวิทยากร ที่ให้ความ รู้ คอยติดตาม ดูแล สอดส่อง ทั้งกลางวันกลางคืน นี่ก็หาโอกาสได้ยาก ที่สามเณรได้ห่าง ผู้ปกครองมา ทุก องค์ด้วยกัน แต่ล้วนแล้วแต่อยู่ในความ ดูแลของผู้ปกครอง ความใกล้ชิด ความสนิทสนมก็คือ ผู้ปกครอง พออยู่วัด ก็ได้พระอาจารย์ทุกรูป ที่ให้ความ อบอุ่น เหมือนกับพ่อแม่ เหมือนกับโยมพ่อโยมแม่ ของสามเณร ทุกองค์ สามเณรทุกองค์จึงอยู่ได้ เพราะมีพระ วิทยากร ให้ความอบอุ่นเป็นอย่างดียิ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ขึ้นอยู่กับ บุญกุศล พามานั่นเอง ถ้าไม่มีบุญกุศล นำมาพามา เราจะไม่จะไม่มีวันนี้ ที่เรามีวันนี้ได้ ก็เพราะบุญกุศลเก่า ที่ได้เคยสั่งสมอบรมมา เคยเป็นสามเณรมา เคยบวชมา นี่ก็มา ปัจจุบันชาตินี้ ก็อาศัยบุญกุศลเก่านั่นเอง ถ้าไม่มีบุญกุศลเก่า อดีตชาติ ไม่มาถึงวันนี้ได้ ต้องกลับไปอยู่บ้านแล้ว ต้อง อยู่ไม่ได้ นี่บุญเรายังมีอยู่ทุกองค์ทุกรูป ก็ถือว่าเรามีบุญทุกองค์ ที่ได้อยู่ได้ทุกวันนี้ และอยู่ต่ออีก ไม่กี่วัน นี้ก็จะครบโครงการแล้ว ท่านสามเณรทุกรูปจงเป็นผู้มีบุญ มีบารมี ที่อบรมมาแล้ว ฉะนั้นในวันนี้ ถือได้ว่า สามเณรทุกรูปนั้น มีความ อดทน ทุกอย่าง อดทนทุกอย่าง ที่พระอาจารย์ทุกรูปท่านได้ให้โอวาทคำสั่งสอน ทุก บททุกตอน นะให้ถือหลัก ปฏิบัตินั่นเอง สามเณรทุกรูป ก็เป็นผู้ที่เชื่อนอนสอนง่าย เหมือนกับสามเณรในครั้งพุทธกาล สามเณรในครั้งพุทธกาลก็มีเป็นจำนวนมาก เหมือนกัน ก็บวช อายุ เจ็ดขวบ เป็นสามเณรองค์แรก เจ็ดขวบก็คือโอรส ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือพระราหุลนั่นเอง สามเณรราหุลอายุเพียงเจ็ดขวบนั่นเอง ติดตาม พระพุทธเจ้า เพราะไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้ามาก่อน ซึ่งเป็นพระราชบิดา ตั้งแต่พระองค์ทรงพระพุทธเจ้าทรงเสด็จ ออกบรรพชา พระราหุล ก็ยังเพียง เล็กๆ นั่นเอง นั่น พระเจ้าเสด็จมาที่พระราชวัง พระราหุลก็ไม่เคยเห็นพระราชบิดา จึงไปขอ ราชสมบัติ กับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ก็ทรงให้สมบัติ ให้สมบัติ ก็คือสมบัติภายใน นั่นเอง คือให้สมบัติภายใน ก็คืออริยทรัพย์นั่นเอง และให้พระราหุลนั้นได้บรรพชาเลย ที่อายุเจ็ดขวบให้พระราหุล บรรพชา เป็นสามเณร ตัวน้อยๆ ให้พระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อบวชแล้วบรรพชาแล้ว ก็อยู่ เรื่อยมา ติดตามพระอุปัชฌาย์ เรื่อยไป จนเป็น ชื่อเสียง พระราหุล สำเร็จพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์ ด้วย มีความเพียร มีความเพียร ทุกวันก็ จะนำเอา เมล็ดทรายกำมือหนึ่ง กำมือหนึ่งกำทรายทุกวันแล้วก็ตั้ง อธิษฐาน ว่า ขอให้ได้รับฟังโอวาท จากพระอุปัชฌาย์อาจารย์ เข้าเมล็ดทรายในกำมือนี้ นี่คือมีความเพียร ของพระราหุล แล้วก็มีสามเณรอีก อีกหลายรูปด้วยกัน สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เพียงแต่ว่า มีดโกนจดผมสามครั้ง ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นี่ก็อีกรูปหนึ่ง แล้วก็อายุวัฒนกุมารอีก อีกหลายรูปด้วยกัน ที่เป็นสามเณรตัวน้อยๆในครั้งพุทธกาล นี่ก็เพราะ บุญเก่ากุศลเก่าที่ได้เคย บวชเรียนศึกษาเล่าเรียนมา พอมาอีกชาติหนึ่งก็ได้เป็นสามเณรแล้วก็ตั้งใจปฏิบัติ กับพระอุปัชฌาย์อาจารย์ตลอด อยู่มาได้จนเป็นอายุเป็นร้อย ก็มี ฉะนั้น สามเณรทุกรูป ก็ถือได้ว่า เป็นการสืบทอดอายุพุทธศาสนา จรรโลงพุทธศาสนา ถึงเราจะบวช เพียง ไม่กี่วันก็จริง แต่ถือได้ว่าเราได้สร้างสมอบรมไว้แล้ว เราได้สร้างบารมีไว้แล้ว ไว้อีกชาติหนึ่ง ต่อไปข้างหน้าเราก็มีบุญวาสนาเหมือนกัน ก็จะตามส่งเราไปตลอด นานเท่านาน วันนี้ ก็ขอ อนุโมทนา ให้สามเณร ทุกรูป จงมี ความสุข ความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ให้ปราศจาก โรคาพยาธิ ต่างๆ แล้วก็มีปัญญา ทุกรูปทุกองค์เทอญ